สำหรับคนทีบ่ยอมหับความจริงในสิ่งที่ตัวเองเป็นอาจจะเป็นคนซัวคนขี้ตัวคนที่มักเ็ดให้คนอื่นเสียใจหรือคนที่เหตให้พ่อแม่เสียใจเนาะรวมทั้งตัวหมูตัวครูเรือเพื่อนห่วมงานการที่เจ้าเริ่มต้นตัวเรือว่าหลอกลวงหรือว่าเห็ดในสิ่งทีบ่มีความจริงข้างทําอิดเนาะแล้วก็ตัวไปนะแล้วก็เเหตให้คนอื่นเสือเมื่อคนอื่นถามกลับก็แก่กกตัวไปเรื่อยๆเนาะ สุดท้ายก็เป็นการที่ว่าเจ้ากําลังตัวตัวเองอยู่ท้งการกระทําของคนเฮาก็คือกันเนาะถามือนี้เจ้ากําลังกระทําหรือว่าเห็ุในสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ว่าเหตุให้คนอื่นเสียใจบ่ว่าจะเป็นมูคูญาติพี่น้องบ้านไก่เฮือนเคียงรวมทั้งคนที่หูจักหรือว่าบุหูจักก็ตามถ้าเจ้ากําลังเหตุในสิ่งที่ข่อยได้ว้ามานี่มันหมายความว่าเจ้ากำลังทำลายหรือว่าเห็ดให้ตัวเองอยู่เหตุให้คนอื่นบ่นยอมหับ ในสิ่งที่เจ้าเป็นเพราะว่าคนเฮาทุกคนมันมีคบเครืองมีหูฟังมีตาเบิงมีความรู้สึกแบบเดียวกันกับเจา้าสักมือหนึ่งคนเฮาทุกคนจะได้รับผลตอบแทนจากการกระทําของตัวเองการกระทําของตัวเองที่ได้เห็ดลงไปให้กับคนอื่นถาว่าตัวเจ้าเองยังบยอมรับในสิ่งที่ตัวเองเห็ดแล้วกะจะมีไผที่จะยอมรับในตัวเจ้าได้มันคล้ายคือกับกดแหงหลึงดูดและ กฎแห่งกรรมของผู้สร้างเนาะถ้าเจ้ากําลังสร้างความเหืหอโทนให้กับคนอื่นเจ้าก็จะได้รับความเหือโทษอนอัน,น้นกลับคืนมาสนั้นคนที่มักตัวและกระทาในสิ่งทีบดีมักจะมีจุดจบทีโบงดงามถามว่าเหตุแนวใดจะให้มันดีขึ้นบ่ญยากเนาะเปลี่ยนแปลงตัวเองจากคนเคยคิดลบๆให้มาคิดบวกเขารบในสิ่งทีถูกตองยอมรับความจริงขอโทษและก็ให้อภัยตัวเองแล้วเหตุในสิ่งที คิดว่ามันคูรควรที่จะเหตุเหตุในสิ่งที่มันดีโบไปกระทำซ้ำๆแนวทีเขาเคยเหตุลงไปเท่านี้ทุกอย่างก็อาจจะดีขึ้นถ้าว่าเจ้าเป็นคนหนึ่งทีโบยอมหับในสิ่งทีตัวเองเป็นแล้วคนอื่นก็นจะโบมีไผ่ยอมหับในตัวของเจ้าใดคอยแอนใส่แอพร